ตอนนี้มาดูแนวทาง มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนี้จะเป็นชุดของสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ ของสามรอบนะครับ นิเคจีนฮั่งนะครับ หุ้นรอบบ่ายของวันอังคารนะครับ ก็จะลงไว้แล้วเหมือนกันในไลน์กลุ่มนี้นะครับ หุ้นรอบบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สองตัวล่างนะครับ นิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายเลขสี่เก้านะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือสี่เก้าบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบสามนะครับสี่สิบเก้าลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบห้านะครับ เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับเหมือนเดิมนะครับ กดในเว็บจริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งสุ่มตัดเลือกตัดเอาเองได้นะครับ ตัวสองตัวตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็มาเดิมนะครับใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละหกร้อยบาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับมันมีสามรอบนะครับ นิเคถูกคือหยุดนะครับ ปลอดภัยที่สุดนะครับ นิเคไม่ถูกทบมาที่จีนต่อมาที่ฮั่งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เก้าสิบสองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่น หุ้นหนึ่งชุดแนะนำว่ามีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ เลขสี่เก้าของวันอังคารนะครับ